สวัสดีครับ deadrail อัปเดตโหมดใหม่ Easter Egg เห็นว่าถ้าเกิดเล่นผ่านจะได้รับอาชีพใหม่นะครับ และแน่นอนวันนี้เรามากับเพื่อนเราอีกแล้วนะครับ คุณยิ้ม ซี เอช ครับ เอออยู่นิ่งๆได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวตีเลย นี่ครับ เป็นกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ในเอ่ออีเวนต์ Easter Egg นะ มีภารกิจใหม่ให้เราทำด้วยนั่นก็คือ เขาบอกให้เราเก็บ Golden Egg ให้ได้ หก อันนะครับ ในโหมด Egg Star Wasa อะไรเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเราเก็บครบเราก็จะได้บอลสามสิบ แล้วก็ได้เอ่อแต้ม challenge เก้านะครับ เอาล่ะ มาเลยครับ ผมเป็น werewolf ส่วนคุณเป็นเอ่อโอ้โห คนขุดเหมืองเหรอ
ใช่
ไหนดูซิโหมดใหม่นะครับ อ่านี่ไง Extravaganza อ่านยากจัดๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ จะได้อาชีพใหม่ไปขิงลูกหรือไม่
ชื่อ map ว่าอะไรนะ
เอกอะไรสักอย่าง
<laughs>
มาครับ เอ่อกล่องผมครับอันนี้กล่องผมครับ กล่องคุณอยู่นู่น โอ้โห จะโดกล่องผมซะแล้ว มาก่อนอื่นเราก็ต้องซื้อถ่านเยอะๆครับ เพราะว่าเราจะเดินทางตามหาไข่ทองคำ
ว้าว
<laughs> คุณตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น เฮ้ย โอ้โห คุณ โอ้โห โดเงินไปเฉย
อ้าว
โอเคครับ ออกเดินทางเลยละกันนี่คุณเข้ามาอย่าซนนี่อยู่ตรงนี้ใช่ ถูกต้อง มือใหม่ก็ควร เอ่อ safe safe หน่อยนะ
ทำไมคุณต้องเอามาบังอย่างงี้ด้วยล่ะ?
ก็เดี๋ยวซอมบี้มันเข้าได้ไง
อ๋อ
เออ มันเป็น
อันนี้เป็นทริกเหรอ?
ใช่ คือขนาดตัวของซอมบี้มันไม่สามารถลอดช่องตรงนี้ได้ครับ อ่า
แล้วเรา เราใหญ่กว่าซอมบี้อีกนะ
เราก็เท่ามันนั่นแหละ แต่เราสไลด์ข้างได้
สไลด์ข้างงั้นหรือ
ใช่ ตอนนี้เดี๋ยวมองหาสถานที่ที่คิดว่าน่าจะมีเอ่อไข่อีสเตอร์หน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าบ้านหลังนั้นมีหรือไม่ แล้วข้างบ้านเนี่ยเหมือนจะมีแร่ด้วยนะคุณยิ้มผมฝากคุณเจาะแร่ให้หน่อย
ไหน?
นี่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  ถ้าคุณอยากรวยเนี่ยคุณขุดแร่ทุกอย่างที่เห็นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทองเป็นถ่านนะ อาชีพคุณมันขุดทีเดียวแตกเลยเก่งมาก
ว้าว ได้เลยลือ เดี๋ยวเรื่องแร่ผมดูแลเอง
<laughs> เรื่องเฮ้ยสโลแกนคุณวะเนี่ย
<chuckles>
เรื่องแร่ดูแลเอง โอ้แล้วบ้านหลังนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีสิ่งที่เราต้องการนะครับ ไข่อีสเตอร์ไปดีกว่า ผมเดาว่าไข่อีสเตอร์น่าจะอยู่ตามหมู่บ้านหรือว่าสถานที่ใหญ่ๆนะครับ ถ้าผมต้องบุกหมู่บ้านนี่คุณพร้อมไหม
ผมอะพร้อมมาก
มีปืนมาปะเนี่ย
ผมไม่มีปืน แต่ผมมี
โอ้โห pickaxe เหรอ
มันใช้เป็นอาวุธได้ไหมเนี่ย?
ใช้ได้ แต่มันเบามากเลยอะไม่รู้ว่าไข่อีสเตอร์ทองคำเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ ต้องเก็บให้ครบหกลูกด้วยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรหกไข่เขาเรียกเป็นอะไรวะคุณยิ้ม
ฟอง
เออหกฟอง เออใช่ โอเค และตอนนี้อาชีพหมาป่าของผมพร้อมทำงานนะฮู้นี่ผมพร้อมแล้วครับ คุณยิ้ม เออคุณอย่าลงมานะ ผมเคลียร์เอง ผมเคลียร์เอง จังหวะนี้เดี๋ยวผมจะรีบเคลียร์หมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะได้โด้ของกันอย่างเมามัน โอเค ปลอดภัยแล้วคุณยิ้มลงมาได้
เฮ้ย นี่คุณจัดการพวก พวกมันหมดเลยเหรอ?
แน่นอนคุณสามารถเก็บซอมบี้เอาไปเผาเป็นเชื้อเพลิงแทนถ่านได้นะ เอ่อ ตอนนี้เรากำลังมองหาไข่อีสเตอร์นะครับ ไม่รู้ว่าในหมู่บ้าน โอ้ มีปืนด้วยคุณยิ้มเก็บไปดิ ปืนกับกระสุนอยู่ตรงนี้
ไข่ ผมเจอไข่
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยเอา
นี่ไงไข่
นั่นไม่ใช่ละ
ช่วยด้วย
โอ้โหตกใจหมดสรุปเจอไข่จริงปะเนี่ย
ไม่มี
เอาโอเคหมู่บ้านนี้ไม่มีนะครับแต่ว่าเราจะออกตามหาเรื่อยๆเลยจนกว่าจะถึง แปดหมื่น เมตรนะครับเพราะไม่ว่ายังไงเราจะต้องเอ่อเล่นโหมดนี้ให้ผ่านเราถึงจะปลดล็อกคลาสใหม่นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะคุณเก็บก้อนหินมาทำเพื่อ
นึกว่าถ่าน
บ้าหรือเปล่า เอาละครับตอนนี้เราก็พร้อมออกเดินทางกันต่อนะครับผมตั้งเก้าอี้ให้คุณนั่งแล้วเป็นไงวิวดีไหม
อืม รู้สึกสบาย
ใช่ไหม
ไม่มีโซฟาเหรอ?
โอ้โหทะเลทรายจะไม่มีโซฟาหรอก โอเคแล้วดูเหมือนว่าเราจะเจอกับค่ายโจรนะครับค่ายลูกเสือ
เฮ้ย
ผมจะลงไปลุยนะเพราะว่านี่คือค่ำคืนของผม werewolf รอวันหอน
เสียงอะ
อู้อืมพอใจยัง นี่นี่คุณเข้ามาในนี้ดิคลังสมบัติไว้คลังแสงคลังแสงนี่ครับผ้าพันแผลครับคุณควรจะเก็บไปเยอะๆเลยแล้วก็ปืนนี่ปืนไรเฟิล sniper
เฮ้ย ผมควรเก็บเปล่า?
เก็บเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย golden egg
เฮ้ย
เก็บยังไงวะ อ๋อนี่ไงกด E เก็บโอเคมันขึ้นหนึ่งทับหกครับคุณได้ด้วยปะ
ได้ เมื่อกี้มันขึ้นอยู่ หนึ่งทับหก
อ๋อแสดงว่าเราเก็บด้วยกันได้เออโอ้โหเอาว่ะการผจญภัยขอ้งไข่ทองคำนะครับต่อไปก็เอากุญแจมาเสียบตู้นี้นะครับประตูเปิดแล้วข้างในมีโอ้โหปืนใหญ่ว่ะแล้วก็เงินบอลเงินบอล
โอ โอ้โฮ เดี๋ยวเรื่องเงินบอล ผมดูแลเอง
อ้าวนึกว่าดูแลแต่ฐานแล้วเราก็เก็บปืนใหญ่ไปครับนี่อาร์เซนอลโอเคดูเหมือนว่าเราจะได้ไข่ทองคำมาหนึ่งอันนะครับไปกันต่อ อุ้ย เจอแล้วว่ะ
เจออะไรอะ?
นี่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 โอ้นี่ครับในที่สุดเราก็เจอไข่ Easter egg นะครับซึ่งไข่ใบนี้มีเอ่อโลโก้รถไฟแปะอยู่
มันคืออะไรอะ?
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน small egg อุ้ยแสดงว่ามีไข่ขนาดต่างๆสินะอันนี้คือไข่ใบเล็ก
อ๋อ
กด E เพื่อฟักเหรอไหนลองเฮ้ย
อืม เฮ้ย
โอ้ผมรู้แล้วมันเหมือนเออมันเป็นลูกน้องเราเว้ยมันเป็นแบบน้ำลายยืดของเราอะเข้าใจปะ
อ๋อ เออ ผมเห็นน้ำลายยืดจริงด้วย
ใช่ปะเด็กน้ำลายยืดลูกน้องผมเองน่าเสียดายที่หมู่บ้านนี้เอ่อไม่มีอะไรให้มันตีแล้วครับ <laughs> อ๋อสรุปคือมันจะสุ่มลูกน้องออกมาเหรอหรือสุ่มของอื่นด้วยไม่รู้นะครับอันนี้คือไข่ใบเล็กนะสุ่มได้ซอมบี้ซอมบี้น้อยน้ำลายยืด
ซอมบี้ <chuckles>
เฮ้ยนี่ไงนี่แน่โอ้โหมันมันสู้อ่ะมันสู้อ่ะเอาแล้วครับผมโอ้โหซอมบี้ซัดกันเองแล้วครับตอนนี้
มันมันทำงานแล้ว
อีแอ อีแอ
ทำไมมันตีกันคนละด้าน
มันน่าจะกำลังทุบหลังกันนะครับดูท่าแล้วน่าจะล้มพร้อมกันด้วยเพราะว่ามันเป็นซอมบี้ตัวเดียวกันนะ
เหรอ?
เอช พี เท่ากันอ่ะเรียบร้อย โอเคตอนนี้เราก็ได้เห็นหน้าตาของไข่อีสเตอร์นะครับทั้งไข่ทองคำและไข่ธรรมดาทีนี้เราก็แค่ออกตามหาให้ได้มากที่สุด โอ้คุณยิ้มตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้นะครับผมคิดว่ามันเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่และคาดเดาไว้ว่าไข่อีสเตอร์เอ้ยจอดสิจอด
อ้าว
แนะนำให้เล็งที่หัวนะครับ เพราะมันจะประหยัดกระสุนของคุณได้เป็นอย่างมาก
ได้เลย แบกิว
ผมแบกิวเหรอ
เสียงเหมือนอะ
จริงเหรอ ผมเสียงเหมือนแบบเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้
ใช่แล้ว
ผมเจอไข่อีสเตอร์อยู่ในนี้สองเออเขาเรียกเป็นอะไรนะ
โอ้โฮ
ฟองสองฟองครับ
ไหน ไหน
นี่ครับ ผมเก็บใส่ถุงมาแล้วครับ
อุ๊ย
ถุงยางชีพ
สาม
ฮะสามเหรอ
สาม
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห ขอบคุณครับที่บอกนะ
สี่
เฮ้ย ไหนอ่ะ
ไม่มี
เฮ้ยสี่จริง อยู่ในนี้
ฮะ
โอเค เราได้มาสี่แล้ว
สี่ฟองแล้วเหรอ?
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะหาอีกเยอะๆเลย ส่วนคุณเนี่ย ดูแลตัวเองให้ดี <laughs> อย่าตาย
อุ๊ย
เฮ้ย อะไรครับ
มานี่ มานี่
กวักมือเลยอะโอ้ เจออีกหนึ่งใบเป็น small egg นะครับ เก็บไป โห ดวงดีนะเนี่ย โอ้โห แล้วก็มาเจออีกหนึ่งใบตรงนี้นะครับ เป็น small egg อีกเช่นเคย เฮ้ย ผมเริ่มเจอแล้ว ผมเริ่มเจอไข่แล้ววะ
อืม มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย แล้วเจออีกหนึ่งใบโอ้ small egg อีกเช่นเคย
อุ๊ย
เฮ้ย แล้วเจอเออหลอก โอ้ย แล้วเจออีกหนึ่งใบตรงนี้เป็น small egg อีกเช่นเคย <laughs> สามรอบแล้ว
ใช่เปล่าเนี่ย
จริง อันนี้นี่นี่คุณดูหนึ่งสองสามสี่เอ้ย ไม่ใช่อันนี้สี่ห้าหกเจ็ด
โอ้
แปดเก้าเอ้ย ไม่ใช่อันนี้ เท่ากับว่าเราเจอมาแปดใบแล้วครับคุณยิ้ม คือเมื่อกี้เราลองเปิดดูแล้วมันเป็นซอมบี้ใช่ป่ะ ผมมีไอเดียก็คือเดี๋ยวเราไปเปิดตรงไอ้นี่ดีกว่าเม็กซิโกดีกว่า
อ๋อ ให้ช่วยเราเหรอ?
ใช่ ให้เราแบบผ่านง่ายๆไง
อืม
เก็บเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
ได้เลย
แสดงว่าเอ่อไข่ต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ในหมู่บ้านสินะ อย่างนี้ก็แจ๋วเลยครับ เพราะว่าเราจะแวะเฉพาะหมู่บ้านละทีเนี้ย โอเค ตอนนี้เราเก็บไข่ไว้บนรถไฟเรียบร้อยนะครับ เราไปดูกันว่าหมู่บ้านนั้นมีอะไรแจ๋วๆไหม
หวังว่ากลับมาไข่มันจะไม่หายนะ
ไม่หายหรอกใครจะเอาไปล่ะ
ฉันยังไงล่ะ <chuckles>
โอเคผมยิงคุณก่อนเลย
โอเค
โอ้ดูเหมือนว่าหมู่บ้านนี้จะไม่มีอะไรนะครับ นอกจากเงินบอลงั้นผมว่าเราไปกันต่อดีกว่า เพราะว่าผมไม่อยากเข้าไปในถ้ำอ่ะ ผมอยากหาไข่มากกว่า
ได้เลย
โอเค ตอนนี้เราก็ออกเดินทางเก็บไข่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่บุกทุกหมู่บ้าน
เฮ้ย ผมเห็นไข่
หมายถึงไข่อีสเตอร์เหรอ
ใช่ ไม่ ไข่ซอมบี้
อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะพยายามรวบรวมไข่อีสเตอร์ให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วเราก็จะเปิดทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรออกมาบ้างนะ เนี่ยตอนนี้เก็บรัวๆเลย เริ่มเจอไข่มากขึ้นนะครับ คุณยิ้มก็เก็บด้วยใช่ปะ
แน่นอน
โอเค เดี๋ยวเราไปรวมกับรถไฟนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เจอไข่ทองคำเลยว่ะ ไข่ทองคำน่าจะเป็นปริศนาน่าดูนะครับ มีแค่หกใบในแมปเท่านั้น เฮ้ย พูดถึงไข่ทองคำผมเจอแล้วอ่ะคุณยิ้ม
ฮะ
มันซ่อนอยู่ตรงนี้จริงๆ นี่ผมเก็บแล้วคุณได้ปะคุณได้รับปะ
เฮ้ย ผมได้ยินเสียง อยู่นะเมื่อกี้
ใช่เหรอตะลึงเลยเหรอ
ใช่
โอเคน่าจะได้อะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหน้าเม็กซิโกแล้วนะครับ อีกนิดเดียวน่ะเห็นไหมประตูน่ะ
โอ้โฮ
ประตูอยู่นู่นน่ะ และนี่ก็คือไข่อีสเตอร์ทั้งหมดนะครับ ที่เราหามาได้ แน่นอนตามแผนเราก็คือเดี๋ยวเราจะเก็บใส่ถุงนะครับ คุณยิ้มเก็บใส่ถุงเลย เราจะเอาไปฟักแล้วก็ถล่มเม็กซิโกกัน
เก็บเหรอ? <chuckles> <laughs>
อุ้ยผมขอลูกใหญ่ลูกนึงโอ้โหอันนี้ลูกแบบว่า large egg เลยนะครับมาหือมากันเลยทีเดียวผมว่าต้องเป็นตัวทีเด็ดแน่เลยว่ะตัว secret อ่ะ
เป็นไปได้นะ
ใช่
แล้วผมจะใช้งานไข่ยังไงอะ
เอ่อดูเหมือนจะต้องเรียกออกมาแล้วก็เอ่อกด E มั้งกดฟักมันอะ
ผมสงสัยอย่างหนึ่งอะ
ทำไมอ่ะ
คุณเก็บมาทำไมเนี่ย
อ๋อหมายถึงสมองเนี่ยเหรอ
ใช่
ก็เอามามองหน้าคุณไงดูดิมันมองหน้าคุณอยู่ <laughs> เอาล่ะได้เวลา บุกทะลวง
วู้ฮู้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยิงไอ้สองตัวที่อยู่บนบังเกอร์ก่อนบนป้อมอ่ะบนป้อมอ่ะ
ได้
ยิงหัวมันนะยิงหัวมันขอแม่นๆเลยนะ headshot อ่ะ
ร่วงหนึ่ง
สวย
ร่วง
สวยดีดีจังหวะนี้ได้เวลาเอาไข่ลงไปคุณยิ้มเอาไข่ลงไป
เอาไข่ลงเหรอ
เออคุณไม่ต้องยิงเองนะให้ลูกน้องเราจัดการนี่คือเหตุผลที่เราพกไข่มา
โอเค ใช่แล้ว
เออไปหนึ่งตัวอุ้ยเป็นหมาสองตัวว่ะของผมได้หมาสองตัวเฮ้ย
ไม่มันทำยังไง
กด E กด E วางไข่แล้วกด E โอ้ยหมาอีกสองตัวเฮ้ยเฮ้ย
อี
แล้วก็เป็นโอ้ยโอ้โหเป็นคาวบอยแล้วก็อันนี้เป็นโอคาวบอยซอมบี้โอ้ตอนนี้เราเป็นซองยินอูแล้วเราปล่อยลูกน้องเราปล่อยลูกน้องไปหมา
ไข่ผมอีก โอ้เป็นซอมบี้
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โหลูกน้องเราเพียบเลยว่ะคุณเข้ามาปล่อยข้างในดิผมยังเหลืออีกสิบลูกเลยอ่ะสิบใบเลยอะไข่ ไปครับอุ้ยแล้วโอ้โหอันนี้เป็นรุ่นใหญ่สองตัว
โอ้ โอ้
ไข่ขนาดใหญ่นะครับ
ผมเป็นคาวบอย
เฮ้ยสวยสวยสวยโอ้โหจงตื่นไปเลย เทศกาล Easter egg
ออกไปเลยไปล่ามันหมาป่าบู๊ฮู้
โอ้ยมีตัวบนป้อมด้วยเก็บก่อนมันยิงลูกน้องเรา โอเคร่วงอุ้ยกลางคืนแล้วกลางคืนแล้วกลางคืนแล้วเอาดิไม่กลัวเว้ยไม่กลัวเว้ยมาดิลูกน้องพี่เยอะน้องลูกน้องพี่เพียบเลยกลางคืนก็ไม่หวั่นครับ
สวย อุ้ยสบายลูกน้องเราเยอะ อุ้ย ทั้งหมาทั้งอะไรเต็มเตหมดเลยเนี่ย
เซก่อนเซก่อน
เฮ้ย ทำไมเราเปิดไม่ได้ผมเปิดแล้วไม่ได้อะไรเนี่ย
เออว่ะเมื่อกี้ผมก็เปิดไม่ได้ว่ะสองใบเสียฟรีเลยไหนดูใบสุดท้ายดิ
เออ
เอ้าอ๋อหรือว่ามันขีดจำกัดของมันแล้ววะ
เป็นไปได้นะ
เออผมว่าขีดจำกัดมันอะ
เพราะมันถึงขีดจำ
ใช่ โอเคผมหมุนหมุนไอ้นี่ละหมุนสะพานละนับถอยหลังครับสี่นาทีเราจะผ่านกันอีกแล้วถ้าเกิดเราผ่านได้เขาบอกเราจะได้อาชีพใหม่นะคุณยิ้ม
อุ้ย โอ้ มีบอสมามีบอสมา
เฮ้ยบอสไหน
นู่นอยู่ข้างหน้า
ไหนอะ เฮ้ย
หน้านู่น
โอ้โห ตัวอะไรวะน่ะ โอ้ยยิงมันยิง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 โอ้
ไปจัดการ ส่งลูกน้องไหม
เฮ้ยลูกซองผมว่าต้องลูกซองแล้วแหละโอ้ตัวโอ้มันเป็นกระต่าย
<laughs> โอเค
Easter egg ยักษ์
อันนี้บอสใหม่เหรอ
โอ้น่าจะเป็นบอสกิจกรรมนี่แหละครับ ยิงก่อนยิงก่อนอัดเข้าไปลูกซองอัดเข้าไป
อ๋อ เฮ้ยเหมือนจะใช่นะผมเห็นมันมันขว้างไข่ด้วยล่ะ
อุ้ยโชคดีนะครับเนี่ยที่ลูกน้องเราขนมาเยอะมากอ่ะ
โอ้โหช่วยได้เยอะเลยอ่ะ
ใช่ไหมมันแทงให้เรานะครับโดยเฉพาะพี่หมาป่ากล้ามบึกเฮ้ยมันจะตายแล้วครับมันจะตายแล้วเอ้ยเรียบร้อยเอ้ยเอ้ยมันถือได้ปะมันยกได้โอ้ไม่ได้มันตัวใหญ่เกินว่ะ
ใช่ นู่นนู่นปลาไข่ โอ้ย
สามารถเติมเชื้อเพลิงได้ด้วยว่ะคุณยิ้ม
ได้เหรอ
เอ้ยลองลองลองดีลองดีลองดีเอาไว้ใส่ดิ
โอเค
<laughs> โอเคเราขยับรถไฟของเราไปที่ด้านในนะครับเหลือเวลาอีกประมาณสองนาทีให้เรารีบโดของไปเร็วคุณยิ้มโอ้โหมัวแต่มันเมื่อกี้ลืมเก็บของเลย
เขามีของอีกเหรอ
ในบ้านไงในบ้านอ่ะพวกเงินบอลอ่ะโอ้ยแล้วตรงนี้มีไอหมาโบ้สองตัวที่เราเสกออกมานะครับมันมาติดอยู่ใต้ล้อรถไฟ
<laughs>
โอเคตอนนี้เหลืออีกห้า สี่ สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่งโอ้โห
หนึ่งวู้ฮู้
เรียบร้อยโหมด Easter Egg ก็สนุกดีนะเนี่ยโอ้โหแล้วเป็นโหมดที่สนุกสนานเร้าใจจริงๆเลยนะเก็บไข่มาตั้งนานสุดท้ายฟักออกมาได้ตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้ไปครับคุณยิ้มเดี๋ยวเราไปดูอาชีพใหม่ดีกว่าเห็นเขาบอกว่ามันจะได้นะถ้าเกิดผ่านโหมดเมื่อกี้
โอเค
เอ่อเอ้ยนี่ไง
ไหนอะ
Egg Slinger
เฮ้ย
เป็นอาชีพเขาเรียกว่านักวางไข่อีสเตอร์นะครับความสามารถคือวางไข่อีสเตอร์ทุกๆสองนาทีเหรอ
โอ้โห
เป็นอาชีพที่ปลดล็อกได้จากการทำอีเวนต์ Extravaganza ให้สำเร็จนะครับ <laughs> ชื่อมันอ่านยากจัง ไอเทมเริ่มต้นตอนเกิดมาก็จะเป็น shovel หนึ่งอันเฮ้ยทุกสองนาทีไข่อีสเตอร์หนึ่งใบเหรอ
ไอ้ที่เราเก็บเก็บกันในหมู่บ้านนะนะ
เออแสดงว่าสมมุติถ้าเรา on เกมประมาณสิบนาทีแล้วก็จะได้ห้าใบ
อืม
ถ้าเรา on หนึ่งร้อยนาทีก็จะได้ห้าสิบใบแต่ถ้าเรา on หนึ่งล้านนาทีแล้วก็เราจะได้ห้าแสนใบ
โอ้ ย อ้าย
<laughs> ตกใจเลยเหรอ
จะเล่นนะ
เอาล่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมไปเล่นโหมด Easter Egg กันด้วยนะครับสนุกสนานเร้าใจมากเลยชอบไหมคุณยิ้มชอบปะ
โอ้โหสนุกสุดๆอ่ะ
ตอนนี้เราเป็นหัวไข่แล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย